สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแล ตัวอะไรบ้าง นี่ม้ายูนิคอร์นสีขาวนะครับ White unicorn มีเสียงด้วยครับ อ๋อยูนิคอร์น จะเดินช้าๆหน่อยนะมีไฟด้วย นี่มาดูกับนี่ horse ม้า orange horse Buffalo cow วิ่งแข่งกันนะครับ ใครเร็วกว่ากัน Elephant dog duck เป็ดออกไข่ Orange orange duck dinosaur orange dinosaur green dinosaur โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย